สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการปูพระเครื่องครับเอาละครับผมวันนี้นะครับเป็นบรรยากาศการมาของเรือที่เห็นอยู่ที่หน้าปกคลิปนะครับว่าจะมีเรือ3ลำขึ้นมานะท่านผู้ชมครับแล้วก็จะเป็นช่วงเวลาที่มันทันด่วนนะครับปัจจุบันทันด่วนผมได้กลับมาที่วัดพนัญเชิงและถ่ายทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับท่านผู้ชมครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับเราจะให้เห็นตอนนี้เป็นสภาพที่มันจะใกล้ปกติหมดฤดูน้ำหลากแล้วนะวันที่16นะครับเดือน11ปี66ไกลแล้วนะท่านผู้ชมครับนี่คือความเป็นจริงแล้วนะครับผมลัดเอาคลิปนี้ขึ้นมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมก่อนด้านหน้าที่เห็นเป็นวัดบางกระจะมีศาลาหนึ่งคู่นะครับแล้วก็ทางขวามือเป็นป้อมเพชรนะครับแม่น้ำเบื้องหน้าที่เห็นเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับแล้วก็ตัดมาทางขวาเป็นแม่น้ำป่าสักลงมาบรรจบจ้าเอ๋กันตรงนี้นะท่านผู้ชมเกิดน้ำวนลูกใหญ่ๆที่ให้ถ่ายทำกันในปีพุทธศักราช 2566 นี้นะครับขณะนี้ใกล้จะหมดแล้วใกล้จะงวดลงไปเต็มทีแล้วนะครับดูจากตรงป้อมเพชรครับท่านผู้ชมครับเห็นไหมเอ่ยน้ำไม่ได้ขึ้นไปถึงด้านบนแล้วนะครับปีก่อนน้ำท่วมขึ้นไปนู่นเลยนะยันป้อมแดงๆนั่นเลยนะท่านผู้ชมครับสมัยก่อนเป็นที่วางปืนใหญ่ไว้ยิงต่อสู้กับข้าศึกข้ามไปยันฝั่งนู่นนะวัดบางกระจะนะครับตั้งแต่สมัยกรุงศรีแต่วัดบางกระจะก็ยังยืนหยัดอยู่ยันถึงทุกวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับอยากให้มาเที่ยวกันนะใกล้จะหมดช่วงฤดูน้ำหลากแล้วนะครับ นี่คือเหตุการณ์ปัจจุบันที่ผมเอามาให้รับชมกันนะกระแสน้ำก็ยังรุนแรงอยู่มันแรงก็ตรงมีลมด้วยนะบวกลมมาช่วยด้วยนะครับท่านผู้ชมครับยังไงผมจะนำคลิปมาเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมอย่างต่อเนื่องนะครับก็ฝากให้มันถึง1,000คลิปทุกคลิปนะครับให้มันถึงยอดชมสัก1,000วิวทุกคลิปแล้วกันนะท่านผู้ชมจะได้ปล่อยออกมามีกำลังใจเอาละผมวันนี้มาแล้วตัดมาเร็วหน่อยนะท่านผู้ชมครับจังหวะการถ่ายทำยากเหลือเกินนะสำหรับชุดนี้ที่ขึ้นมานะครับมันจะปลิวแบบนี้ครับท่านผู้ชมเห็นไหมเอ่ยอย่างที่ผมบอกตั้งแต่ต้นคลิปนะท่านผู้ชมว่ามันจะมีน้ำทั้งน้ำแรงทั้งลมแรงนะวันนี้นะครับเรือใหญ่3ลำท่านผู้ชมครับที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับก็ยังอยู่จุดเดิมนะท่านผู้ชมนะเพียงแต่ว่าเรือน่ะมันเป๋ไปนะท่านผู้ชมโดนทั้งน้ำนะครับทั้งลมแล้วก็เป็นความสามารถของพี่ๆเขาด้วยนะครับว่าเขาจะปล่อยเรือยังไงเพื่อที่จะดึงเรือโป๊ะชุดนี้ขึ้นมาตอนนี้มี4ลำของเรือโป๊ะนะท่านผู้ชมนะอย่าลืมนะครับ4ลำของเรือโป๊ะเท่ากับว่ามันยาวแล้วมันหนักกว่าเดิมบึ้มเลยนะท่านผู้ชมแล้วทะยานกันออกมาแบบนี้ตั้งลำตั้งตัวได้แล้วนะท่านผู้ชมครับ โอ้โหเมื่อสักครู่เห็นไหมลำใหญ่นะครับนี่แล้วฉีกออกไปเลยแบบนี้นะท่านผู้ชมเดี๋ยวอาจจะดูไม่ทันเมื่อสักครู่ผมอาจจะเฮ้ยอะไรกันนักกันหนาวะเนี่ยยังพูดอยู่เลยนะครับ การถ่ายทำตรงนี้ต้องโอ้โหเอียงถ่ายเลยนะท่านผู้ชมครับอันนี้แล้วขึ้นมาฉีกแบบนี้นะท่านผู้ชมนะถ้าดูไม่ทัน ดูไม่ไหวเดี๋ยวผมจัดการกอให้ดีกว่านะเดี๋ยวผมย้อนให้ดีกว่าเพราะมันเป็นช่วงเวลาที่เราจะเห็นแบบวูบนึงเลยนะท่านผู้ชมนะเข้ามาตรงจุดตัดพอดีเดี๋ยวย้อนดูเอ้าท่านผู้ชมดูไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง แล้วเพื่อให้ได้อรรถรสขึ้นนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวจังหวะที่ขึ้นมาแล้วผมปล่อยเสียงผมออกแล้วนี่ครับท่านผู้ชมครับมันโดนถลายไปแบบนี้เห็นไหมท่านผู้ชม3ลำเลยถลายไปแบบนี้ครับตามไม่ได้แล้วนะกล้องตามให้ไม่ทันแล้วนะครับ อีกอย่างหนึ่งอาจจะเป็นทักษะความสามารถของพี่กัปตันนะครับเขาวางแผนมาให้สไลด์ออกมาตรงนี้แล้วเดี๋ยวฉีกกันยังไงอย่างที่เราเห็นครับลำขวาสุดนะครับเรือควบอยู่ขวาสุดเดี๋ยวฉีกออกเลยตรงฝั่งกรมเจ้าท่านะครับแล้วให้2ลำกระตุกไว้ทางซ้ายนำขึ้นมาทั้งหมด4ลำของเรือโป๊ะครับชุดนี้ เป็นชุดแรกที่เป็น4ลำของเรือโป๊ะที่ผมถ่ายมาครับเอาแล้วเดี๋ยวปล่อยเสียงผมออกตัดเสียงผมออกรับชมไปด้วยกันครับจะมาแซมบางจังหวะเท่านั้นนะ เชิญครับ จะหยุดแล้วท่านผู้ชมดู ฉีกขวาไปโอ้โหลำนี้สุดยอดครับดูฉีกขวาลำเดียวเลยใหญ่ๆเลยท่านผู้ชมและเครื่องเสียงของเครื่องยนต์มาแล้วด้วยนะครับ พร้อมแล้วเชิญเลยจุดนี้ นี่ครับ4ลำของเรือโป๊ะ อย่างที่ผมบอกนะท่านผู้ชมครับแล้วเดี๋ยวขออนุญาตดูการแช่ไว้ตรงนี้ของพี่ๆทั้ง3ลำนะเมื่อกี้เห็นแวบๆมีเรือคอหลวงปู่ด้วยนะครับอยู่ลำกลางนะใช่ทีมงาน น้องโตมากับเรือหรือเปล่านะครับช่องโตมากับเรือด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับพอดีอยู่กันไกลๆบางทีมองไม่เห็นนะครับเดี๋ยวดูตรงนี้จุดนี้ครับท่านผู้ชมตึงๆเชือกตึงๆ3ลำของเรือโยงหน้าแล้ววิธีการจะนำเข้าโค้ง5ห้องโค้งซ้ายโค้งนี้นะครับเพื่อจะมุ่งหน้ามุ่งตรงนะครับออกสู่วัดเกาะแก้วแล้วผ่านสะพานปรีดีธำรงมุ่งตรงสู่อำเภอนครหลวงนะครับจุดหมายปลายทางและก็4ลำของเรือโป๊ะด้วยนะครับตรงนี้มันจะเต็มพื้นที่เลยนะท่านผู้ชมครับ การจะเข้าจะให้มันลุกนี่ไงท่านผู้ชมบอกแล้วครับลำหนึ่งที่เป็นเรือควบทางขวานะครับเดี๋ยวจะต้อง นี่ครับท่านผู้ชมเบิ้ลเครื่องไว้แบบนี้นะครับ ทั้งเบิ้ลทั้งกระชากเนี่ยแล้วดูนะเชือกยังตึงเป๊ะอยู่นะครับให้ตรงหัวเรือของหัวเรือโป๊ะเนี่ยมันขึ้นให้ได้มากที่สุดก่อนแล้วให้กระตุก2ลำทางซ้ายนะครับกระตุกเบนหัวมันไปแล้วก็เบนเอียงรับไปแบบนี้เดี๋ยวท่านผู้ชมดู นี่ครับท่านผู้ชมเห็นไหมอย่างที่ผมบอกครับเรียบชิดติดฝั่งริมตลิ่งเลยนะแล้วต้องรอบเครื่องต้องได้ด้วยท่านผู้ชม ขึ้นไปแล้วนะโอ้โหภาพสวยจริงๆนะครับลำนี้นะและอย่างที่ผมบอกครับการมาครั้งนี้4ลำของเรือโป๊เดี๋ยวให้ชมตรงท้ายกันนะสักครู่หนึ่งนะท่านผู้ชมครับเชือกเส้นใหญ่ๆนะที่มันต่อระหว่างข้อต่อของเรือโป๊ะเนี่ยตรงนี้จะมีพี่ๆสลังเรือนะครับคอยดูแลอยู่อย่างที่ผมเคยถ่ายให้เห็นนะครับพี่เขาจะวิ่งไปวิ่งมานะครับอยู่บนเรือเนี่ยแต่ละลำนะครับประจำจุดเลยแล้วก็มีบ้านพักอยู่เล็กๆที่อยู่ด้านหลังนะครับนั่นนะครับ หลุดออกมา1ลำครับ ซับโสพลเบอร์19วันนี้ขึ้นมาเป็นกระเตงนะครับอาจจะได้เห็นนะครับอาจจะได้เห็นนะท่านผู้ชมที่จะใช้กระเตงถึง2ลำหรืออย่างไรนะครับในปีนี้เดี๋ยวคอยติดตามแล้วกันครับ ปล่อยออกไปแล้วนะครับซับโสพล19แล้วก็นี่ครับทีมงานส่งท้ายและเป็นภาพบรรยากาศตอนที่เทโค้งกันไปแบบนี้นะครับเดี๋ยวให้เห็น ด้านหน้าเข้าไปแล้วนะครับเรือโป๊ะกำลังจะเข้าแล้วนับดูครับท่านผู้ชมครับ1 2 3 4ลำของเรือโป๊ะนะครับมันจะเต็มเลยมันจะวาดเต็มเลยนะครับมัน เนี่ยนิดเดียวท่านผู้ชมเห็นไหมเอ่ย นี่เกือบมันจะเต็มอย่างนี้นะครับถ้าช่วงที่ผมถ่ายมาครั้งก่อนมันเป็น3ลำของเรือโป๊ะนะครับมันจะมีช่องว่างตรงนี้เยอะหน่อยนะท่านผู้ชมนะ แล้วก็เดี๋ยวตอนช่วงท้ายคลิปก็ท่านผู้ชมผมจะเอาภาพช็อตๆนะครับใส่เพลงแล้วพูดคุยกันนะครับอยากเก็บไว้นะครับ มันจะ มาเปิดดูแล้วมันจะให้คิดถึงนะครับของแต่ละปี ร่วมกันนะท่านผู้ชมครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดเลิฟกดชอบกดใช่กดกระดิ่งกดกำลังใจกดหัวใจอะไรนะที่ก็กดได้กดนะ พิมพ์คอมเมนต์มานะครับสวัสดีทักทายหรือให้กำลังใจกันยังไงก็ว่าไปนะครับ ผมจะพยายามสรรสร้างผลงานแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับ ช่วงท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวคุยกันช่วงท้ายนะครับก็เป็นกำลังใจให้พวกพี่ๆนักเดินเรือทุกๆท่านนะครับทำทุกภารกิจปลอดภัยนะครับขอบารมีหลวงพ่อนะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงคุ้มครองปกปักรักษาพวกพี่ๆนักเดินเรือทุกๆท่านนะครับพี่อินเนียพี่สลังเรือพี่กัปตันทุกๆท่านนะครับเดินทางสำเร็จลุล่วงถึงที่หมายปลอดภัยนะครับ นี่คือผมครับปูพระเครื่องแต่นำผลงานแบบนี้ พร้อมกับเรื่องราวเรือโยงเรือลากจูงเรือโป๊ะนะครับปีนี้ เน้นสนุกกันเน้นภาพสวยๆกันนะครับเก็บไว้นะนี่คือภาพบรรยากาศแบบนี้แหละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวพอมันผ่านไปนะครับปีหน้าเราหวนกลับมาเปิดขึ้นมาดูใหม่นะครับมันก็จะเป็นอะไรที่ประทับใจนะครับยังไงก็ฝากพี่ๆนะติดตามผมด้วยแล้วกันนะครับมีอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันอยากรู้เรื่องราวอะไรนะครับผมคิดว่าคลิปปีที่แล้วทำไว้เต็มที่แล้วนะครับให้ไปข้อมูลในนั้นได้เลยนะครับปีนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสวยๆครับ ขอบคุณนะครับวันนี้ขอบคุณทีมงานเรือโยงที่ขึ้นมาทุกๆลำนะครับสมศักดิ์ศรีทุกๆท่านสมศักดิ์ศรีทุกๆลำนะครับทำหน้าที่กันสุดยอดนะครับเรือโยงหน้าทั้ง3ลำกระเตงข้าง1ลำและโต่งท้าย1ลำนะครับกราบขอบพระคุณด้วยนะครับทีมงานเรือโยงทุกๆท่านเลย ภาพแบบนี้ครับบรรยากาศแบบนี้นะครับปีหนึ่งจะมี1ครั้งนะครับ ระยะเวลา ไม่เท่ากันด้วยนะ บางครั้งอาจจะ2เดือน3เดือน4เดือนแล้วแต่นะครับเดือนกว่า2เดือนอะไรประมาณนี้น้ำจะแรงขึ้นอยู่กับธรรมชาติทั้งนั้นนะครับแต่พวกวิดีโอเหล่านี้ครับมันจะเก็บไว้ดูกันในปีหน้าและปีต่อๆไปได้นะครับ เป็นแนวทางให้พี่กัปตันท่านต่อๆไปด้วยนะครับแล้วก็เอาเก็บไว้เนาะนี่คือครั้งหนึ่งครับในฤดูน้ำหลากปี 2566 กับผมปูพระเครื่อง